สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดของตลาดคริปโตเคอเรนซีกันครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดกำลังแบบว่าร้อนแรงมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คึกคักมากจริง
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาดเลย โดยเฉพาะเรื่องมูลค่าตลาดรวมที่มันพุ่งขึ้นไป แล้วก็ราคาเหรียญสำคัญสำคัญด้วย คือบรรยากาศตอนนี้มันเหมือนมีงาน festival ใหญ่ๆ ในโลกคริปโตเลยเนาะ มูลค่าตลาดรวมเพิ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ไปแบบสดๆ ร้อนๆ เลย
ๆ อืม จริงค่ะ คือภาพที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขราคาเฉยๆนะคะ แต่มันสะท้อนถึงเม็ดเงินลงทุนที่แบบ เอ่อ ไหลเข้ามาเยอะมากจริง ๆ แล้วก็ความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ งั้นเรามาดูภาพรวมกันหน่อย ตัวเลขสำคัญล่าสุดนี่ Market Cap แตะไปที่ สี่จุดหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว
โอ้โห สูงมาก
ใช่ครับ ทำลายสถิติเดิมที่ สามจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อย เพิ่มขึ้นมาราวๆ plus หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองนะ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็เกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับเนี่ย
คือตัวเลขพวกนี้มันเป็นเอ่อการยืนยันที่ชัดเจนเลยค่ะว่า ความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตยังแข็งแกร่งมาก แล้วก็มีเม็ดเงินใหม่ๆ ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกสำคัญเลยนะ
ครับผม ไปที่พี่ใหญ่อย่าง Bitcoin หรือ BTC กันบ้างดีกว่า ราคาล่าสุดนี่ก็พุ่งไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์เลยนะครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมา plus สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Market Cap ก็ สองจุดสี่สาม ล้านล้าน ปริมาณซื้อขายก็ สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์
อือหือ
คือราคาเนี่ยมันเข้าใกล้จุดสูงสุดตลอดกาลหรือ เอ ที เอช ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์มาก ๆ เลย อันนี้มันมีความหมายยังไงบ้างครับในเชิงเทคนิคหรือจิตวิทยาก็ได้
มีความสำคัญมากค่ะ คือสถานะของ BTC เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวชี้วัดทิศทางหลักของตลาดเลยนะ การที่ราคามันยืนใกล้ๆ เอ ที เอช ได้แบบเนี้ยมันสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนได้เยอะมากๆค่ะ หลายคนก็มองว่า เออ นี่เป็นสัญญาณว่าตลาดกระทิงรอบนี้ยังไปต่อได้อีกไกล แม้จะมีย่อตัวลงมาบ้างก็อาจจะเหมือนแค่เอ่อแค่เจอคลื่นนิดหน่อยระหว่างทางอะไรประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเลย แล้ว Ethereum หรือ ETH ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด เซนต์ ขยับขึ้นมา plus หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในรอบสัปดาห์ Market Cap ก็ ห้าร้อยสิบแปดพันห้าร้อย ล้าน ปริมาณซื้อขาย ยี่สิบแปดพันสี่ร้อย ล้าน
ค่ะ
บทบาทของ ETH ในช่วงที่เขาเรียกว่า alt season เนี่ย มันยังสำคัญอยู่ไหมครับ กับการที่ราคามันยืนเหนือ สี่พันสองร้อย ได้แบบนี้
ยังสำคัญมากค่ะ ETH นี่เป็นเหมือนแกนหลักของฝั่ง altcoin เลยก็ว่าได้ การที่ราคายืนเหนือ สี่พันสองร้อย ได้ค่อนข้างมั่นคงแบบนี้ เออมันอาจจะเป็นการสะสมกำลังรอการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่รอบต่อไปก็ได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นสัญญาณด้วยว่าเงินทุนเริ่มกระจายตัวออกจาก BTC ไปหาโอกาสในเหรียญอื่น ๆ ซึ่ง ETH ก็มักจะเป็นตัวนำเสมอค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้มาดู XRP กันบ้าง ราคาอยู่ที่ สาม ดอลลาร์ ยี่สิบหก เซนต์ ขยับขึ้นมานิดเดียวจริง ๆ plus ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นิดเดียวจริง ๆ ค่ะ
Market Cap หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อย ล้าน ปริมาณซื้อขาย สี่พันเก้าร้อย ล้าน คือถึงราคาจะไม่ค่อยพุ่งแรงเท่าตัวอื่น แต่ก็ยังเกาะอันดับ สาม ไว้ได้เหนียวแน่นเลย ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
จุดที่น่าสนใจของ XRP ก็น่าจะเป็นความมั่นคงในการรักษาอันดับ Top สาม นี่แหละค่ะ แม้ราคาจะไม่ได้หวือหวาเท่าตัวอื่น แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเขามีฐานนักลงทุนที่แข็งแกร่งอยู่นะ บวกกับเออข่าวดีเรื่องประเด็นปัญหากับ SEC ที่มันเริ่มคลี่คลายลงแล้ว ก็อาจจะทำให้พวกสถาบันการเงิน เริ่มหันมาสนใจ XRP มากขึ้นในอนาคตก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ น่าสนใจครับ ทีนี้มาดูตัวที่แบบวิ่งแรงเหมือนรถแข่งเลย Solana หรือ SOL นั่นเอง ราคาตอนนี้อยู่ที่ ร้อยแปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นมา plus สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Market Cap ก็ราวๆ แปดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์
ยืนเหนือ ร้อยแปดสิบ ได้ต่อเนื่องเลย ทำไม SOL ถึงยังแรงดีไม่มีตกขนาดนี้คะ มีสัญญาณอะไรพิเศษพิเศษไหมคะ
ถ้ามองในเชิงเทคนิคมีสัญญาณหลายอย่างเลยค่ะ ที่บ่งชี้ว่าแรงซื้อยังแข็งแกร่งมาก คือกราฟราคามันกำลังสร้างรูปแบบขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ถ้าหากว่ามันสามารถทะลุแนวต้านสำคัญตรงแถวๆ ร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดหก ดอลลาร์สหรัฐไปได้นะครับ ก็มีโอกาสสูงมากที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบโซน ร้อยเก้าสิบ ถึง ร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ได้ในไม่ช้านี้เลยค่ะ
โห เป้าต่อไปก็ชัดเจนเลย ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อมั่นในศักยภาพของเครือข่าย Solana ด้วยนะคะ
ครับ นอกจากเหรียญหลักๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย เราก็เห็นเหรียญขนาดเล็กบางตัวมันพุ่งแรงมากๆเลยนะ อย่าง Polyhedra ZKJ นี่บวกไป plus เจ็ดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เยอะมาก
Sora ZOR ก็บวก plus สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรืออย่าง Pudgy Penguins PENGU ก็บวกไป plus สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ปรากฏการณ์แบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสภาวะตลาดโดยรวมได้บ้างครับ
การที่เหรียญเล็ก ๆ หรือบางทีก็เป็นเหรียญ meme coin เริ่มพุ่งแรงแบบนี้ค่ะ มันสะท้อนว่านักลงทุนเริ่มมองหาโอกาสในวงที่กว้างขึ้น หรือที่เขาเรียกกันว่าเล่นรอบวงนั่นแหละค่ะ ซึ่งด้านหนึ่งมันก็ดีนะ แสดงถึงความคึกคักสุดขีดของตลาด แต่ในอีกด้านหนึ่งเอ่อก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันว่า ตลาดเริ่มร้อนแรงเกินไป หรือ overheat แล้ว ซึ่งอาจจะเข้าสู่ช่วงที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขายทำกำไรหรือ take profit กันมากขึ้น เพราะความผันผวนมันมักจะสูงตามมาค่ะ
อ๋อ ครับ ฟังดูมีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงปนๆกันไป แล้วถ้าให้สรุปภาพรวมตอนนี้เลย เราควรมองตลาดคริปโตยังไงดีครับ
แนวรับสำคัญได้ดีอยู่ แล้วก็volume การซื้อขายก็ยังหนาแน่น แต่ก็ต้องไม่ประมาทความเสี่ยงจากการที่เหรียญเล็ก ๆ มันร้อนแรงเกินไป ซึ่งอาจจะนำไปสู่การปรับฐานระยะสั้นได้เหมือนกัน จุดชี้วัดสำคัญที่ต้องจับตาก็คือ BTC ต้องยืนเหนือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ให้ได้ ETH ต้องเหนือ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ SOL ต้องผ่าน ร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ไปให้ได้ค่ะ ถ้าทำได้จริงเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้ตลาดสร้างจุดสูงสุดใหม่ได้ทั้งกระดานเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก งั้นสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกของเราวันนี้กันสั้น ๆ นะครับ หนึ่ง. มูลค่าตลาดคริปโตรวมทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ สี่จุดหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์
ค่ะ
สอง. Bitcoin Ethereum แล้วก็ Solana ยังเป็นหัวจักรสำคัญขับเคลื่อนตลาดอยู่
อืม ใช่ค่ะ
สาม. XRP ยังเกาะตำแหน่ง Top สามได้มั่นคง แม้ราคาจะไม่หวือหวามากนัก สี่. เหรียญเล็กหลายตัวพุ่งแรงมาก สะท้อนความคึกคัก แต่ก็อาจจะแฝงสัญญาณความร้อนแรงที่ต้องระวัง
ถูกต้องค่ะคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ในภาวะที่ตลาดมันคึกคัก แล้วเงินก็กระจายไปถึงเหรียญเล็ก ๆ แบบนี้ ควบคู่ไปกับความแข็งแกร่งของเหรียญหลักเองด้วย อะไรอาจจะเป็นเรื่องเล่าหรือกลุ่มสินทรัพย์ หรือ narrative sector ถัดไปในโลกคริปโต ที่จะสามารถดึงดูดความสนใจแล้วก็เม็ดเงินลงทุนระลอกใหม่เข้ามาได้ ถ้าหากว่าตลาดยังคงรักษาระดับความร้อนแรงแบบนี้ไว้ได้ต่อไปนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก
น่าคิดตามมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Crypto News ในวันนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและความเคลื่อนไหวดีๆในโลกคริปโตสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ